เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2566 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบรายงานประจำปี 2565 ของกสศ. โดยสามารถช่วยเหลือเด็กเยาวชนและประชาชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ด้อยโอกาสให้เข้าถึงการศึกษารวมกว่า 1.4 ล้านคน ผ่านโครงการและมาตรการสำคัญ เช่น การช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โครงการพาน้องกลับมาเรียน โครงการพัฒนาระบบหลักประกันความเสมอภาคทางการศึกษา เพื่อบรรเทาอุปสรรคในการมาเรียนและป้องกันการหลุดออกจากระบบการศึกษา ซึ่งเป็นไปตามทิศทางของคณะกรรมการบริหารกสศ. ดร.ประสานไตรรัตน์วรกุล ประธานกรรมการบริหารกสศ.ให้เกียรติเป็นประธานและกล่าวบรรยายพิเศษ ในเวทีรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ ระดมพลังความร่วมมือขับเคลื่อนอนาคตความเสมอภาคทางการศึกษาไทยอย่างยั่งยืน และเยี่ยมชมนิทรรศการภายในงานทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณภัทร คำพิทักษ์ กรรมการบริหารกสศ.ร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ และการฉายภาพสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำจากผู้จัดการกสศ.เพื่อระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนทั่วประเทศ เพื่อนำไปจัดทำแผนกลยุทธ์ 3 ปีฉบับใหม่ โดยเริ่มจากเวทีแรกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีนายสุเทพมณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นให้เกียรติกล่าวต้อนรับ และภาคีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจากทุกภาคส่วนร่วมเวทีระดมความคิดเห็นกว่า 100 คน นอกจากนี้ดร.ประสานและคุณภัทระพร้อมผู้จัดการกสศ.ได้ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง หลักสูตรทุนผู้ช่วยทันตแพทย์ คณะทันตแพทยศาสตร์ โครงการครูรักถิ่น คณะศึกษาศาสตร์ และรับฟังการนำเสนอตัวอย่างการใช้ข้อมูลกสศ.เพื่อสร้างหลักประกันโอกาสทางการศึกษา ผ่านระบบฐานข้อมูล TCAS มหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นกสศ.ได้รับเชิญร่วมนำเสนอและแบ่งปันประสบการณ์บนเวทีประชุมนานาชาติจากกองทุนการศึกษาโลกหรือ GPE ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อแลกเปลี่ยนการทำงานด้านการศึกษา โดยผู้จัดการกสศ.ได้นำเสนอกลยุทธ์การระดมความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในการขับเคลื่อนวาระความเสมอภาคทางการศึกษาในประเทศไทยให้กับผู้ร่วมประชุมรับฟัง ซึ่งเป็นผู้แทนระดับนโยบาย ผู้บริหาร นักวิจัย หน่วยงานระดับประเทศทั่วโลก ภายใต้เป้าหมายการสร้างความเสมอภาคและยกระดับคุณภาพการศึกษาแก่นักเรียน และการส่งเสริมระบบการศึกษาในประเทศที่กำลังพัฒนา เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้ารับการศึกษาในระบบมากยิ่งขึ้นดร.ไกรยศผู้จัดการกสศ.ได้รับเชิญจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและ World Bank เข้าร่วมเวทีการประชุมนานาชาติ Human Capital Summit ซึ่งกสศ.ได้นำเสนอประสบการณ์การแก้ไขปัญหาเด็กเยาวชนนอกระบบการศึกษา และการสนับสนุนการฟื้นฟูความถดถอยทางการเรียนรู้หลังวิกฤตโควิด -19 ของกสศ.และหน่วยงานภาคี แก่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นับเป็นการประชุมที่รวมตัวของผู้นำรัฐบาลส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษา ภาคีการพัฒนา ภาคประชาสังคม และภาคเอกชนจากในและต่างประเทศ ที่ร่วมแบ่งปันประสบการณ์การแก้ปัญหาด้านการศึกษา ผู้จัดการกสศ.พร้อมเรืออากาศโทสมพรปานดำ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและกสศ.เพื่อส่งเสริมผู้เรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์หรือด้อยโอกาส ให้ได้รับการศึกษาต่อในสายอาชีพชั้นสูง และการสร้างความเข้มแข็งของสถานศึกษาในการยกระดับผลลัพธ์การเรียนของผู้เรียน ให้มีหลักสูตรและกระบวนการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างกำลังคนสมรรถนะสูง มีทักษะการทำงานในโลกยุคใหม่
เราถึงจะให้
นอกจากนี้ผู้จัดการกสศ.ยังได้ร่วมกับสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ องค์การมหาชน หรือ OKMD
มาเล่าให้ฟังนิดนึงว่า Google เนี่ยบางที
โดยดร. ทวารัตน์ สูตบุตรผู้อำนวยการสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้
มันใส่อัลกอริทึมที่เริ่มทำ นะครับ
ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือขับเคลื่อนนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาองค์ความรู้
ลงไปทำแบบนี้ครับ 21,000 ครับกสศและ OKMD ครับ
พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ตอบโจทย์ความต้องการทางด้านกำลังแรงงาน ยกระดับคุณภาพชีวิต ให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ มุ่งสร้างโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากร และโอกาสทางการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านแพลตฟอร์มของ OKMD ให้เด็กเยาวชนยากจนด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลหรือผู้พิการกสศ.โดยสำนักพัฒนาหลักประกันโอกาสทางการศึกษา จัดประชุมสานพลังเครือข่าย All for Education เพื่อให้แหล่งทุนการศึกษาเครือข่าย All for Education ที่เข้าร่วมประชุมกว่า 20 แหล่งทุน อาทิ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มูลนิธิ 50 ปีธนาคารแห่งประเทศไทย มูลนิธิยุวพัฒน์ บริษัท Central Retail Corporation เป็นต้นโดยผู้จัดการกสศ.ได้นำเสนอภารกิจกสศ.งานสำคัญของกสศ.ที่นอกเหนือไปจากการช่วยเหลือเด็กเยาวชนและประชาชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์หรือด้อยโอกาสให้เข้าถึงการศึกษาแล้ว คือการสร้างความเสมอภาคทางการเรียนรู้ผ่านเครือข่ายการทำงานร่วมกัน ภายในงานกสศ.ยังได้แนะนำนวัตกรรม IC 3.0 ระบบสารสนเทศเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เครื่องมือค้นหาและชี้เป้ากลุ่มเป้าหมายลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่แม่นยำ และยังเปิดเวทีร่วมแลกเปลี่ยนแบ่งปันความรู้ประสบการณ์และแนวทางการทำงานขององค์กรทุนเพื่อขับเคลื่อน ผู้จัดการกสศ.รับมอบคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวน 100 เครื่องจากคุณเจริญผู้สำริดเลิศ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท KPMG ประเทศไทย เมียนมาและลาว พร้อมส่งมอบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดให้กับพลตำรวจตรียงเกียรติมนปราณีต รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อนำไปสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพนักศึกษาทุน ครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อใช้เป็นช่องทางในการเข้าถึงโอกาสทางการเรียนรู้ นวัตกรรมด้านการศึกษา พัฒนาศักยภาพ และสร้างเสริมโอกาสด้านต่างๆ เป็นปัจจัยในการพัฒนาความก้าวหน้าในการพัฒนาบุคลากร เพื่อนำเทคโนโลยีกลับไปใช้ในการดูแลเด็กนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล ขณะเดียวกัน กสศ.ยังได้รับมอบเงินสนับสนุนจากสมาคมราชกรีฑาสโมสรจำนวน 100,000 บาท เพื่อนำไปช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ด้อยโอกาสต่อไป